สวัสดีครับ ผมการศรีธันดรครับ Learning and Development Specialist นะครับ ที่ทำงานด้าน พัฒนาคนเนี่ยมากว่า 10 ปีครับ วันนี้เรามาเจอกันในคอร์สเรียนเพื่อเรียนรู้ Learning How to Learn นะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ที่ให้ความสนใจในคอร์สนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยทำไมครับเราต้องเรียนเพื่อเรียนรู้ นะฮะ เพราะว่าจาก World Economic Forum นะครับก็มีรายงานนะครับที่ตีพิมพ์ออกมา บอกว่าในปี 2025 เนี้ยแรงงานทั้งหมดบนโลกใบนี้นะครับ ครึ่งหนึ่งจะต้องพัฒนาทักษะตนเองใหม่ๆ หมดเลย เพราะว่าตลาดงานเนี่ยต้องการทักษะใหม่ๆแล้วนะฮะกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาต้องพัฒนาใหม่หมดเลยนะครับ และอีก 40%ของแรงงานในปัจจุบันเนี่ยนะครับทักษะหลักๆที่เขาใช้ในการทำงานเนี่ยต้อง upskill ต้อง reskill ใหม่หมดเลย ภายในปี 2025 เช่นเดียวกัน และที่สำคัญครับ ตัวรายงานจาก World Economic Forum เนี่ยเขาก็ได้รวบรวมข้อมูลนะครับ จากแพลตฟอร์มเรียนรู้ออนไลน์ในระดับสากลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Coursera หรือ LinkedIn Learning เนี่ยนะครับเขาก็รวมสถิติมาเป็นอย่างนี้นะครับว่า ไอ้พวกทักษะใหม่ๆ ที่ตลาดแรงงานต้องการในอนาคตเนี่ย พวกเราเนี่ยควรจะพัฒนาให้ได้ภายในระยะเวลา 6 เดือนเป็นอย่างช้านะครับ ก็คือที่มาที่ไปนะครับว่าเราอยู่ในยุคที่เราจะต้อง up skill และ re skill ตนเองตลอดเวลา เพราะว่าสิ่งที่เราเรียนรู้มาในอดีตหรือว่าในปัจจุบันเนี่ย อีกไม่กี่ปีเราก็จะต้องเรียนรู้ใหม่แล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมก็เชื่อเลยครับว่าการเรียนรู้เนี่ยมันกลายเป็นทักษะหลัก หรือเป็นทัศนคติพื้นฐานนะครับที่พวกเราทุกคนต้องมี การที่ผมได้เจอทุกๆคนในคอร์สนี้เนี่ย ผมก็มั่นใจแหละครับว่าทุกๆคนเนอะก็มีทัศนคติที่อยากเรียนรู้อยู่แล้ว แต่ว่าพอเราจะเรียนรู้ครับ คุณมีอาการเหล่านี้ไหมอะนะครับ อาการแรกๆเลยครับ ก็คือคุณขี้เกียจครับ อ่ะฉันจะเรียนรู้เลยนะโอ้ขี้เกียจอ่ะมันสมาธิสั้นนะครับ ผัดวันประกันพรุ่งจดจำไม่ได้นะครับ รวมทั้งหลายๆคนเรียนรู้ไปจะต้องไปสอบนะครับพอไปสอบเสร็จปุ๊บโอ้คิดไม่ออกนะตอนนั้นอยู่ดีๆก็กังวลกลัวประหม่านะครับผมสุดท้ายนะครับ ในคืนก่อนสอบคุณ หักโหมอยากจะอ่านหนังสือรวดเดียว อยากจะท่องจำรวดเดียวเนี่ยนะฮะ เป็นยังไงครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือการสอบผลลัพธ์ไม่ดีนะฮะหรือว่าคุณจะเอาความรู้นั้นนะไปใช้ในที่ทำงานผลลัพธ์ก็ได้ไม่ดีอีกเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับในคอร์สเรียนเพื่อเรียนรู้ Learning How to Learn นะครับเรียนรู้อย่างไรให้สมองจดจำได้ดีเนี่ยผมก็ได้นำความรู้นะครับจากวิชาประสาทวิทยาศาสตร์ Neuroscience เนี่ยซึ่งเป็นการศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการทำงานของระบบประสาทนะครับแล้วก็อีกสาขาหนึ่งอีกวิชาหนึ่งเนี่ยคือวิชาจิตวิทยาการรู้คิดนะครับ Cognitive Psychology นะครับที่ศึกษาเรื่องของการรับรู้ของมนุษย์นะครับการตีความเข้าไปในสมอง แล้วก็การจดจำภายในสมองเนี่ยสุดท้ายแสดงออกไปสู่เป็นพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยนะครับนำเอาข้อมูลจาก2วิชานี้เนี่ยนะครับมาอธิบายครับว่าเราจะเรียนรู้ยังไงให้มีประสิทธิภาพเราจะเรียนรู้ยังไงให้จดจำได้ดี ดังนั้นในคอร์สนี้นะครับก็เลยเหมาะนะครับ กับบุคลากรที่เรากำลังทำงานอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าเราต้อง up skill และ re skill ตลาดแรงงานกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปทักษะที่เขาต้องการจากพวกเราเนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนไปหมดแล้วดังนั้นเราต้องเรียนรู้และปรับตัวใช่ไหมครับแรงงานเนี่ยเหมาะมากๆเลยคนทำงานเนี่ยเหมาะกับคอร์สนี้มากๆเลยใช่ไหมครับแต่ว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ก็สามารถเรียนรู้คอร์สนี้ได้เช่นเดียวกันก็คือ นักเรียนนักศึกษาครับเพราะว่าคุณกำลังจะต้องเรียนรู้ใหม่อีกแล้วคุณกำลังจะเรียนจบแล้วนะฮะกำลังจะออกไปทำงานนะฮะผลปรากฏว่าคุณก็ต้องเรียนรู้อีกตลอดชีวิตซึ่งเรื่องนี้คนทำงานผมว่าเขาการันตีกับคุณได้นะฮะว่าออกไปจากรั้วมหาวิทยาลัยแล้วคุณก็ต้องเรียนรู้อีกและเรียนรู้ตลอดชีวิต คนอีกกลุ่มหนึ่งครับที่เรียนรู้คอร์สนี้ได้เช่นเดียวกันก็คือผู้นำองค์กรนะครับหรือว่าบุคคลที่ทำงานสายเกี่ยวกับพัฒนาทรัพยากรบุคคลขององค์กรนะครับคุณจะได้แนวคิดหรือไอเดียต่างๆไปใช้วางแผนพัฒนาบุคลากรในองค์กรของคุณได้เช่นเดียวกัน ส่วนกลุ่มคนในกลุ่มหนึ่งที่ผมก็อยากจะชวนให้มา เรียนรู้คอร์สนี้เหลือเกินก็คือคุณพ่อคุณแม่นะครับที่คุณมีลูกโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีลูกอยู่ในวัยเรียนนะครับวัยอนุบาลประถมมัธยมเนี่ยอยากให้มาเรียนรู้คอร์สนี้มากๆเลยครับเพราะว่าคุณจะได้เข้าใจว่าการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพเป็นอย่างไรและคุณจะได้ดูแลลูกของคุณได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว สำหรับวิธีการเรียนคอร์สนี้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมออกแบบคอร์สนี้มาให้คุณเรียนแบบไม่ต้องเรียงลำดับก็ได้นะครับคุณอยากจะเรียนคอร์สที่1ไปคอร์สที่4ก่อนแล้วกลับมาคอร์สที่3ก็ได้คุณเริ่มเรียน คอร์สไหนก่อนก็ได้ไม่ต้องเรียงลำดับนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ มีแรงจูงใจ มีแรงกระตุ้นให้กับตัวคุณเองหน่อยนะครับ คุณก็จำเป็นนะครับที่จะต้องเรียนรู้ให้ครบถ้วน ในหลาย ๆ บท ผมมีใบงาน ผมมีเวิร์กช็อปให้ทำนะครับ คุณก็ต้องทำรวมทั้งการสอบนะครับ quiz ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการเรียนรู้นะครับ คุณจะต้องสอบให้ผ่าน รวมทั้งทำ class project ให้ครบถ้วนนะครับ คุณก็จะได้รับใบประกาศนียบัตร Certification จาก FutureSkill สิ่งที่ผมอยากจะฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือ อยากให้เรียนคอร์สนี้แบบค่อยเป็นค่อยไป หมายความว่ายังไงครับ คือคุณค่อยๆแบ่งเวลามาเรียนคอร์สนี้บ่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ ดีกว่ามานั่งฟังรวดเดียวจบนะครับ เพราะว่ามันจะมีประสิทธิภาพในการเรียนรู้ที่ดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มบทที่ 1 กันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ มาทำเวิร์กช็อปแรกกับผมเลยครับ มา list สิ่งที่คุณต้องการที่จะเรียนรู้ก่อนนะครับ โดยตอบคำถามข้อที่ 1 ก่อนเลยครับว่า ณ ตอนนี้ครับ คุณมีเรื่องที่ต้องการเรียนรู้อะไรบ้าง เขียนออกมาให้หมดเลยนะฮะ และเดี๋ยวคุณเรียนรู้ในบทต่อๆไป ผมจะช่วยคุณเฉลยเองครับว่า คุณทำไมต้อง list มาให้หมด และต่อไปคุณจะโฟกัสแต่ละเรื่องที่คุณต้องการเรียนรู้ได้อย่างไรนะครับ ข้อที่ 2 กับข้อที่ 3 ก็คือ ผมอยากให้ทุกคนมีเป้าหมายและมีแผนการในการเรียนรู้คอร์สนี้อย่างชัดเจนนะครับ ข้อที่2เนี่ยก็อยากให้ทุกคนสะท้อนมาให้ผมนิดนึงครับว่าคุณตั้งใจอยากจะเรียนคอร์สเนี่ยเสร็จสิ้นภายในเมื่อไหร่นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากจะให้บอกครับวันเดือน นะครับ แล้วก็กี่โมงนะครับ ผมเชื่อว่าไม่มีใครคงไปพักเรียนคอร์สนี้ยาวไปจนถึงปีหน้านะฮะก็ระบุให้ชัดเจนให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็มี commitment กับตัวเอง มีพันธสัญญากับตัวเองทำให้ได้ตามเป้าหมายที่กำหนดนะครับ ข้อที่ 3 ครับ คุณมีความตั้งใจจะแบ่งเวลามาเรียนรู้เนื้อหาคอร์ส Learning How to Learn เรียนเพื่อเรียนรู้นี้อย่างไร อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็พยายามแบ่งออกเป็นเนื้อหาย่อยๆ แล้วค่อยๆเรียนไปนะครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นอยากชวนทุกคนนะครับ pause คลิปนี้เลยนะฮะหลังจากที่ผมพูดประโยคนี้จบก่อนนะ พอผมพูดเสร็จ pause คลิปนี้นะครับ และ ไปทำเวิร์กช็อปนี้ให้เสร็จ แล้วเราก็ไปพบกันในบทที่ 1 ของคอร์สเรียนเพื่อเรียนรู้ Learning How to Learn กันครับ